สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ มาดูซิว่าคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดู now นะคะ เขียนความรู้สึกจากการดูคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะคะ เขียนความรู้สึกจากการดูคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส
คุณคิดว่าโอกาสมาจากไหน
มาจาก connection ดูดี น่าเชื่อถือ หรือโอกาส มาจากการที่คุณเคยไม่ได้รับโอกาส เคยลำบาก เคยทุกข์ หรือโอกาสมาจากตัวเราเอง ที่ลงมือทำ ทำเพื่อคนอื่น คิดถึงคนอื่น เหมือนที่คิดถึงตัวเอง และให้โอกาสตัวเอง ที่จะเป็นคนที่มีค่า
คุณคิดว่าโอกาส มาจากไหน
ไทยประกันชีวิต
เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมเขียนความรู้สึก ที่จากการดูคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำประโยค ข้อความที่เป็นการบรรยายหรือการพรรณนาได้นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ ตอบก่อนอื่นนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ตัวแรกก็อ่านว่าสัตว์ ตัวที่สองก็อ่านว่าสัตว์เหมือนกันนะคะ คำสองคำนี้มีอะไรที่เหมือนกันนะคะคำสองคำนี้มีอะไรที่เหมือนกันนะคะ เขียนบอกคุณครูมาด้วยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ ไปดูซิว่า ตัวการันต์นะคะจะมีชื่อเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คำที่มีตัวการันต์ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆ ไปที่ห้องวิดีทัศน์ เพื่อศึกษาเรื่องคำที่มีตัวการันต์ น้องๆ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆ กันเลยครับ ไม้ทัณฑฆาต พยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับเรียกว่าตัวการันต์ ใช้วางบนพยัญชนะ หรือพยัญชนะที่มีสระที่ไม่ต้องการให้ออกเสียง เช่น เจดีย์ โบสถ์ โพ สตางค์ สัตว์ องค์ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตแบ่งได้เป็น3ชนิด ได้แก่ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่จะไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ซึ่งพยัญชนะนั้นอาจอยู่ท้ายคำหรือไม่ได้อยู่ท้ายคำก็ได้ น้องๆลองช่วยพี่ยกตัวอย่างกันได้ไหมครับ ว่ามีคำใดบ้าง ผมครับคำว่า มโนรา อ่านว่า มะโนรา นักขัตฤกษ์อ่านว่า นักขัตตะฤกษ์ นาฏศิลป์อ่านว่า นาฏตะศิลป์ อุตรดิตถ์อ่านว่า อุตตะระดิษฐ์ ปาล์มอ่านว่า ปาล์ม ตอบถูกทุกคำเลยนะครับน้องกล้าว เดี๋ยวเรามารู้จักชนิดของตัวการันต์กันต่อดีกว่าครับ ชนิดต่อไปก็คือ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ และถ้ามีพยัญชนะซึ่งไม่ใช่ตัวสะกดอยู่ข้างหน้า ก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าด้วย มีน้องๆคนใดจะช่วยพี่ยกตัวอย่างได้บ้างครับ ผมครับคำว่า พระอินทร์อ่านว่า พระอินทร์ นัน อ่านว่า นัน ภูมิศาสตร์ อ่านว่า ภูมิศาสตร์ พระลักษณ์อ่านว่า พระลักษณ์ พราหมณ์อ่านว่า พราหมณ์ ตอบถูกทุกคำเลยนะครับน้องท็อป เดี๋ยวเรามารู้จักชนิดของไม้ทัณฑฆาตชนิดสุดท้ายก็คือ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ ไม่ออกเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ที่มีสระและมีทัณฑฆาตกำกับ มีน้องๆคนใดจะช่วยพี่ยกตัวอย่างได้บ้างครับ ผมครับ ลิขสิทธิ์ อ่านว่า ลิขสิทธิ์ บริสุทธิ์ อ่านว่า บริสุทธิ์ บาทบง อ่านว่า บาทะบง กาฬสินธุ์อ่านว่า กาละสินธุ์ เผ่าพันธุ์ อ่านว่า เผ่าพันธุ์ น้องๆครับ ต่อไปนี้พี่มีกิจกรรมให้น้องๆช่วยกันหาคำที่มีตัวการันต์จากบทกวีร่วมสมัยต่อไปนี้ครับ ดูสิครับว่ามีกี่คำ เดี๋ยวเราไปช่วยกันทำในกิจกรรมต่อไปนี้ครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงเลือกคำที่มีตัวการันต์จากบทกวีต่อไปนี้ เฉลยมีคำว่า สุขสันต์ เสาร์ อาทิตย์ เมล็ดพันธุ์ ศักดิ์สิทธิ์ อัศจรรย์ น้องๆครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ ไปฟังคุณครูอธิบายกันเลยค่ะ คำที่ใช้ตัวการันต์นะคะ เครื่องหมายที่เรียกอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูบอกก่อนหน้านี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าทัณฑฆาตนั่นเองนะคะจำให้ดีๆนะคะ ตัวการันต์นะคะ คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ นะคะกำกับอยู่บนพยัญชนะนะคะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ ตัวการันต์นะคะ เรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ ใช้วางบนพยัญชนะที่ไม่ต้องการออกเสียง ซึ่งอาจวางไว้บนพยัญชนะ ซึ่งอยู่ท้ายประโยคหรือบางคำมีพยัญชนะ ที่ไม่ใช้ตัวสะกด อยู่ข้างหน้าพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะ ก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นเช่นกันนะคะ ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ แม้พยัญชนะตัวนั้น ไม่ได้อยู่ท้ายพยางค์และไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ แม้พยัญชนะตัวนั้นจะมีสระประสมอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างตัวการันต์นะคะ มีหลายลักษณะด้วยกันดังนี้นะคะ มียอยักษ์การัน ลอลิงการัน นอหนูการัน สอฤาษีการัน รอเรือการัน หอหีบการัน ทอทหารการันนะคะ ทอทงสระอีการัน ทอทงสระอุการันนะคะ ทอทงการัน นอหนูการันนะคะ ตอเต่ารอเรือการัน ทอทหารรอเรือการันนะคะ ทอฐานการัน กอไก่การัน ดอเด็กสระอีการันนะคะ ดอเด็กรอเรือการัน วอแหวนการันนะคะ เป็นต้นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของตัวการันนะคะ นักเรียนทำใบงานเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ ไปดูซิว่าใบงานของคุณครูที่เรียนเตรียมมาให้นักเรียนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ใบงานเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนหาคำศัพท์ที่มีตัวการันต่อไปนี้นะคะ พร้อมแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างใบงานนะคะ ข้อที่1ต่อเต่าการันนะคะคำศัพท์ที่ครูเลือกมาก็คือการันนะคะ ประโยคที่คุณครูแต่งก็คือวันนี้ครูกุ๊กสอนเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ ต่อไปททหารรอเรือการันนะคะ ก็คำศัพท์ที่ยกมาคือคำว่าจันนะคะ ประโยคก็คือวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะคะ นี่คือตัวอย่างใบงานนะคะ สำหรับหน้านี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ หน้านี้ก็จะมีนอหนูการัน พอพานการัน ขอไข่การัน สอฤาษีการัน และทอทหารการันนะคะ นักเรียนหาคำศัพท์มาให้คุณครู แล้วก็แต่งประโยคมาให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูจะรออ่านนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถหาได้ในพจนานุกรมหรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ หน้านี้ก็จะมีตั้งแต่ข้อ 6 จนถึงข้อ 10 นะคะ ก็จะมีทอทงการัน หอหีบการัน รอเรือการัน คอควายการัน และตอเต่ารอเรือการันนะคะ อย่าลืมหาคำศัพท์แล้วก็แต่งประโยคมาให้คุณครูด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ Reflective thinking นะคะ บอกหนึ่งสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ บอกหนึ่งสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูมาด้วยนะคะว่านักเรียน ได้รับอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากครูโอนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ มาดูว่าคลิปหน้าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ